เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ ความอลังการของห้างสรรพสินค้าในย่านราชพฤกษ์เซ็นทรัล นิวดรอป โอ้โหคนนี้ได้จับของขวัญเว้ย
มี1,000มา
ต้องซื้อได้เท่าไหร่ถึงจะได้มาทำอย่างนี้
ก็ถ้าเกิดช็อปครบ1,000 บาทต่อหนึ่งใบเสร็จก็ได้หยิบกาชาปองฟรี1 สิบได้เลยครับ
ของขวัญสูงสุดเป็นอะไร
ของขวัญสูงสุดจะมีทั้งเงินจริงๆสูงสุดทั้งหมดเลยแค่ว่าเราชอบกับอันไหนมากกว่า อย่างนี้ก็จะเป็นใครชอบช้อปปิ้งก็ได้ส่วนลดเพิ่ม100 บาท ใครหิวข้าวก็ลด 15%ของในโซนร้านอาหารครับ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบ
เปิดให้ดูเส้นรถยังไงเป็นบัตรยังไง
เป็นบัตรสามารถใช้ได้ที่ KFC
15%
ที่ Auntie Anne's ใช้ได้ทุกสาขา
แล้วนี่ไปทำอะไร
อันนี้จะเป็นครีมบำรุงสำหรับพวกผู้หญิงที่อยากบำรุงเพิ่ม อันนี้ครีมล้างหน้าครับ อันนี้เป็นรองพื้นแล้วแต่ว่าเราชอบอันไหนก็
นี่สมุดโน้ตเนี่ยนี่อะไร
เป็นครีมครับของคาแรงครับ
โอ้โห
ยังไงเชิญชวนมาได้นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ชัชวาลรายงานจากเซ็นทรัลเวสต์วิลล์สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอเคลียร์ ครับ